สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เช้านี้มากินข้าวกัน อันนี้ปลาทอดสามรสครับ เพื่อนๆดูดิปลาตัวนิดเดียว กรอบๆครับ อร่อยครับเพื่อนๆ สีสันก็ น่ากินครับปลาตัวเล็กๆ เรียกว่าปลาสามรส ราดน้ำจิ้มครับเพื่อนๆ นี่ก็คือปลานักเลงปลาทูครับ ปลาทูหน้าแหลมครับเพื่อนๆ ก็ มีประจำ ก็หมูทอดครับเพื่อนๆ หมูทอดชิ้นโตๆ เพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆ มันก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ กำลังเหลือง เอากรอบมากไม่ได้มันจะแข็ง ประมาณนี้แหละกำลังจะอร่อย มีน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาร้าด้วยครับเพื่อนๆ มาครับเพื่อนๆ แล้วก็มีข้าวสวย นี่ครับข้าวสวยครับ มาครับเพื่อนๆมากินข้าว ตอนนี้ก็ เกือบ8 โมงแล้วครับเพื่อนๆ กินข้าวเสร็จก็ไปทำงานแล้ว ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ กับข้าวเช้าก่อนไปทำงานครับ <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับเพื่อนๆ เสียงก็ไม่ค่อยมี แต่ว่าที่เด็ดก็นี่แหละครับ ปลาสามรสครับ ปลาตัวนิดเดียวครับเพื่อนๆ ดูดิ ตัวนิดเดียวอร่อยมากครับเพื่อนๆ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับจากวันชัยชาแนลครับเพื่อนๆสวัสดีครับ